สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็กำลังพุทจะมาเป็น FC ยายติ๋วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีเคอรี่มาส่งจ้าอีกแล้วจ้าแต่ว่าฝนตกเด้อค่ะก็บ่โทษเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็แข่งฝนแข่งนั่นมาเมืองดูค่ะ สภาพกะลังเด้อค่ะเด้อ จ้า ของบริษัทอิหยังก็ LNT บ่ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกับมึงเนาะค่ะเนาะว่าแม่นหยังได้กินหรือบ่ได้กินอยู่ในนี่ล่ะค่ะ แต่เมืองสภาพ จากน้องแพรวานะคะจ้ะ จากช่องสาวลาว พากินพาแซ่บนะคะ ขอบคุณน้องสาวจ้าขอบคุณลูกสาว ส่งหยังมาให้แม่กินเนาะ โอ้พี่น้องจ๋า ปาด กล้วยจะกล้วย อันเครือสุกค่าเครือน้องพามาเอากล่องอันนี้ให้ยายหน่อยลูก กล่องนั่นน่ะกล่องมันนั่นแหละมันไม่มีแล้วเอามาใส่กล้วยนั่นน่ะ เบาๆอย่าไปชนเถิบออกค่ะเถิบออกค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวยายจะเอาใส่ลังมันที่ FC ส่งมาให้นี่แหละค่ะ โอ้ยสุกพอดีเลยจะงอม แต่ว่าแกกินได้อยู่เด้อแต่ว่าสุกหลายมันก็จะเละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ยายจะ ซ่อมไปนำ มันจะได้รักษาง่าย จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ยอยากให้แม่กินเนาะนี่เนาะ กล้วยงอมงอม หวีนี่งอมแล้วนะคะ นี่หวีนี่หล่นละ <laughs> ไปหวีงามๆพี่น้องจ๋า พอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวยายติ๋วจะให้เมืองเด้อหวีงามๆนี่ มาดูด้วยกันหวีสวยๆ นี่จ้ะเอ้ยงามบ่คะงามบ่ ส่ง นางส่งแต่ว่าตีเท่าไหร่บุนี่ ยายติ๋วก็ลืมถามกันแต่ว่า4 มื้อละค่ะ4 มื้อที่มาถึงนี่4 มื้อ คือ4 วันค่ะ4 วัน กล้วยอยู่สวนเด้อจ้า น้าบ่ได้ซื้อยายเห็นยายก็เห็นถ่ายแล้วถ่ายคลิปไปเมื่ออันนั้นเห็นตอนเราไปอันตัดพุ่นละโอ้ย ว่าแม่อันนั้นกล้วยเมืองหนองคายแพงแพงอีหล่าเอ้ยว่าซั่น หวีซ้ำเจ้าโซ่หั่นหวีหนึ่ง30 40ว่าซั่นนี่จ้ะอยู่หนองคายนี่หวีซ้ำนี่ นี่ล่ะ 30-40 บาทจ้ะ แล้วเราโอ้ยกล้วยเต็มนี่อยู่เดี๋ยวหนูจะส่งไปให้กินว่าซั่น มันคือสิได้กินอยู่ดอกกล้วยว่าซั่นได้กินอีหลีจ้ะได้กินอีหลี สามกล้วยสามเครือเด้อดินางตัดมันเป็นกล้วยเก่ากล้วยขึ้นน้อยกล้วยขึ้นโคนเนาะค่ะเนาะ กล้วยน้อยกล้วยขึ้นโคน จ้ะ นี่ค่ะ อ่ะ น่าเดี๋ยวพองามยายก็สิตัดออก นี่ค่ะโอ้ยได้กินหลายหลายเด้อกล้วยบัดนี้ ถือใจน้องพาวบัดยัง
ทำการบ้านตัวเองให้เสร็จก่อนลูก
นะคะ โอ้ยยายก็สิปาดอันนี้ละลงมันค่อยบ่ได้ยืด นั่น นี่ยายเฮงบอกเราดิเป็นหน่วยเป็นหน่วยมาเด้อมันค่อยบ่ได้ใส่กะลังใหญ่ว่าซั่น กล้วยดิบมาถึงกินได้นะคะ เดี๋ยวยายจะอบเลย นี่จะอบเลยอันนี้ยังเฮิมเฮิมอยู่จ้ะ ยังบ่สุกแต่ว่าอันสุกคาเครือนี่ก็ คือสิอัน ได้เอาไว้นึ่งตากแล้วจ้ะเด้ออันสุกคาเครือนี่ สุกคาเครือนี่จ้ะ
แม่มีลูกค้าเข้าร้านบ่
จ้ะ
เอายัง
เอายังจ้ะ เพชรมิสลินลูก แป๊บหนึ่งนะคะ จ้ะ โอ้ยอ่อนซ่อนหน่วยกล้วยมันตึงหน่วยน้อยอยู่จะตึงดีดีค่ะ
เม็ดละ5 บาทเอากี่เม็ดจ๊ะ
นี่ค่ะมึงดูหน่วยน้อยๆองปองเองเป้งเป็นตาฮักตาฮัก <laughs> คือน้องฝนนี่ละ เนาะค่ะเนาะ นี่ กล้วย ถึงได้กินค่ะได้กินเด้อค่ะเด้อกล้วยน้องแพรว่าส่งมาให้ขอบใจหลายๆจ้าลูกสาว ขอบคุณผู้ใหญ่พ่อใหญ่นั่นนำเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันเด้อรักษาเด้อรักษาโตเด้อได้กินจ้าเฮิมพอดีปิ้งจ้านี่พอดีปิ้งค่ะ กล้วยบ่ได้บ่มได้หยังเนาะ3 มื้อมามื้อที่4มาถึงค่ะ ถ้าเป็นกล้วยดิบได้กินอันนี้มันสุกคาเครือจ้ะนี่สุกแล้วง่อมแล้วนี่กินได้จ้ะ นี่เป็นสุกคาเครืออันซุ่มเฮิมนี่มันกล้วยดิบจ้ะ จ้ะก็ขอบคุณลูกสาวหลายๆเด้อที่ส่งมาให้แม่กินจ้ามีหยังก็ส่งช่วยกันกินเนาะจ้ะยายติ๋วก็มารีวิวให้น้องฮู้ว่าของถึงแล้วเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้เจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนนะคะ จ้ะ ยายติ๋วก็ขอจบคลิปเด้อขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนำจ้าบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ